強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれる。
ก็กราบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องเดิมนะครับเพิ่มเติมครูกูภาคแนวใหม่นะครับก็จะเปลี่ยนแนวภาคไปนิดนึงซึ่งว่าภาคแบบเดิมๆมันน่าเบื่อนะครับก็คลิปที่แล้วพี่ก็อ่าแบบยังไงดีมันมีแต่เสียงนกเสียงกานะก็คลิปที่แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคลิปนี้ก็จะพยายามนะเพื่อเป็นเสียการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็ไปเริ่มกันเลยท่านพี่อยู่เหลียงข้าขี่ม้าไม่ค่อยเก่งข้าอยากได้คนเดินนำม้าให้หน่อยเจ้าค่ะได้สิแล้วก็ระวังอย่าให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บล่ะบางทีหากในอดีตไม่เกิดความผิดพลาดเขาอาจปฏิบัติต่อข้าอ่อนโยนเช่นนี้ก็ได้ในวัยเด็กเขาเป็นคนที่ดีกับข้าที่สุดพี่สาวข้าเจ้าต้องมาถือเสือกนำม้าให้กับข้าหนานซิงซีนางอยากให้ข้าเป็นคนนำม้าให้ทำไมนางใส่ข้าหนักเช่นนี้บางทีหยุนเหลียงอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิงซีก็ได้เฟิงยี่ซิงซีบอกให้เจ้าเป็นคนนำม้ายังจะยืนทึ่มอยู่ได้หยุนเหลียงเขาคงลืมความรู้สึกข้าในวัยเด็กไปหมดแล้วสินะเขาถึงคอยกลั่นแกล้งข้าอยู่แบบนี้เจ้านำม้าอย่างระมัดระวังด้วยล่ะหากเกิดอะไรกับข้าท่านพี่อาจไม่พอใจเอาได้อ้าซิงซีเจ้าเป็นอะไรไหมพี่สาวของข้าช่างใจร้ายนักนางแกล้งทำให้ม้าตกใจเจ้าค่ะไม่ข้าไม่ได้ทำนานเฟิงยี่เจ้ากล้าทำร้ายซิงซีต่อหน้าต่อตาข้าพวกเจ้าลากนางไปตีทำโทษจนตายเดี๋ยวนี้อะไรนะแขนของข้าอ่าช่วยข้าด้วยแขนของข้าติดอยู่กับเสือกยูเหลียงช่วยข้าด้วยหนานเฟิงยี่ปังก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับอีกตอนหนึ่งถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็ต่ออีกเลยครับช่วยด้วยหัวหน้าดูแลความปลอดภัยอย่างเทนยี่เอ๊ะอ่านถึงบุนี่ช่างมาเถอะไปดีกว่าขอบคุณที่ช่วยข้าก่อนที่ช่วยชีวิตข้าไม่ใช่อยู่เหรียญหรอกหรอข้าคิดว่าเป็นเขาซะอีกจางเทนยี่หัวหน้ารักษาความปลอดภัยหยางเจ้าไม่ได้ยินที่ข้าสั่งหรือไงข้าบอกให้เจ้าลากนางไปตีลงโทษนางรู้ดีว่านางต้องโดนอะไรบ้างเฮ้อเฮ้อนางถูกตีซะนวมเส้นนี้เป็นแค่เพราะอยากเป็นผู้หญิงของท่านจอมพลแสดงว่านางไม่เห็นค่าชีวิตตัวเองเลยแต่นางก็สู้ไม่ยอมแพ้นะคงคิดว่าท่านจอมพลจะเห็นใจสงสารข้าเห็นนางถูกตีหนักเพียงนี้ยังรู้สึกเจ็บทรมานแทนเลย เอ้ย ยังไงซะท่านจอมพลก็ไม่ต้องการเจ้าอยู่แล้ว งั้นเรามาหาอะไรทำสนุกสนุกด้วยกันดีกว่าไหม จะทำอะไร จะทำอะไรข้า อย่านะ อย่ามาแตะต้องตัวข้า เสี่ยวยุนเหลียงช่วยข้าด้วย เจ้าเพิ่งจะถูกท่านจอมพลทิ้งมา ยังหวังว่าเขาจะมาช่วยเจ้าอีกงั้นหรือ ตอนนี้เจ้าควรจะทำตามที่เราบอก เพื่อที่เจ้าจะได้ไม่เจ็บตัวมากกว่านี้ นางบ้ากล้ากัดข้างั้นหรือ นางนี่กล้าลองดีกับพวกเรากันสินะ อยู่เหลียงข้าขอร้องเจ้าได้โปรดอย่าให้คนพวกนี้ทำอะไรข้าเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากตัวลาเป็นเพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และก็ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนดูอย่างสนุกสนานนะครับผมก็บ๊ายบาย